สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC แล้วก็แฟนเพจของครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA ทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ เชฟเติมสุพรรณนะครับ ก็วันนี้มานำเสนอเมนูไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็เป็นเมนูไทยๆนะครับ รับรองความเวอร์วังอลังการสไตล์เชฟแต่ง USA แน่นอนนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นี่ครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เป็นเมนูแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายนะครับ ก็นี่ครับลูกชิ้นนี้ปลากรายนะครับปลาคูดนะครับ ก็อันนี้ตอนนี้ผมล้างมือแล้วนะครับ อันดับแรกเราก็ต้อง ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ นี่ครับน้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็ปั้นลูกชิ้นนะครับ ตามที่ เราต้องการเลยครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอมันสุกแล้วมันจะลอยขึ้นมาเองนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับเพจครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA นะครับ ตอนนี้เป็นเชฟเติมสุพรรณมาดำเนินเพจนะครับ เพราะว่าเชฟแต่งเสียชีวิตไปได้ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ รับรองความเวอร์วังอลังการยัง เป็นสไตล์เชฟแต่ง USA อยู่นะครับ ก็ผมมาดูแลเพจตั้งใจมาทำเพจแทนน้องนะครับ น้องเชฟแต่งผู้ก่อตั้งเพจได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ นี่ครับพอเริ่มสุกมันก็จะลอยขึ้นมานะครับ พอลอยขึ้นมาเราก็ช้อนที่อันที่สุกนะครับ ไปแช่กับน้ำเย็นไว้นะครับ ครับพอเริ่มแตกมันนะครับ เราก็เติมกะทิลงหัวกะทิลงไปอีกนะครับ นี่ ครับเราใส่หัวกะทิลงไปนะครับ ก็ดูปริมาณนะครับ อันนี้ก็กะทิน่าจะประมาณครึ่งโลได้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหางกะทินะครับ ใส่ลงไปหัวกะทิกับหางกะทินะครับ ใส่รวมกันไปเลยนะครับ แล้วก็รอให้ เดือดนะครับ เดี๋ยวคนให้เข้ากันหน่อยนะครับ นี่ครับพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ ลูกชิ้นปลากรายนะครับ ที่เราทำไว้นะครับนี่ครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ นี่ครับ พอมันเดือดนะครับเราก็ใส่ตามด้วยกระชายนะครับนี่ใส่ลงไปเลยครับ กระชายซอยนะครับนี่ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะเขือ นะครับนี่มะเขือเรา ปอกหั่นไว้แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ มันจะได้ไม่ดำนะครับอันนี้เราเน้นลูกชิ้นนะครับไม่เน้นมะเขือนะครับ เน้นลูกชิ้นปลากรายนะครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็รอให้มะเขือสุกนะครับ ต่อไปเราก็จะมาปรุงรสกันเลยดีกว่าครับ ด้วยน้ำปลานะครับ นี่ ผมใส่น้ำปลาใส่ไปก่อนครับเดี๋ยวถ้าไม่เค็มยังไงเดี๋ยวค่อยมาใส่เพิ่มนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ ตัดหวานนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวรอให้น้ำปลากับ น้ำตาลปี๊บให้น้ำตาลปี๊บละลายนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอใช้เวลาหน่อยนะครับให้มะเขือสุก ครับก็เดือดแล้วนะครับมะเขือเราก็เริ่มสุกแล้วครับเดี๋ยวชิมรสหน่อยนะครับเมื่อกี้เติมน้ำปลาลงไปอีกหน่อยนะครับยังไม่เค็ม ได้ที่แล้วครับ นี่ครับพอเดือดเราก็ใส่ด้วยพริกชี้ฟ้านะครับให้มันมีสีสันสวยงามเพิ่มความเวอร์วังอลังการนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับแล้วก็ตามด้วย ใบโหระพานะครับใส่ลงไปเลยครับนี่ได้มีหอมๆกลิ่นหอมๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่อยากให้พี่ๆทุกท่านลองทำทานดูนะครับไม่ยุ่งยากนะครับทำตามผมได้เลยนะครับผมก็ทำอาหารไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ตอนนี้ต้องมาดูแลเพจแล้วก็ทำอาหารไทยนะครับ นี่ครับพอเสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับเราก็ตักใส่ชามได้เลยนะครับ นี่ครับ มื้อเย็นวันนี้นะครับให้คุณพ่อคุณแม่ทานด้วยนะครับนี่ มะเขือเราไม่เน้นมะเขือนะครับ นี่ครับ ทานกับปลาสลิดผมว่าน่าจะเข้ากันน่าดูนะครับ นี่ครับ ก็นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายนะครับสูตรเชฟเติมสุพรรณนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA ด้วยนะครับส่วนขนมแล้วก็สินค้าต่างๆทางยังสั่งทาง inbox ได้นะครับพี่ๆครับก็สำหรับวันนี้ผมเชฟเติมสุพรรณก็ต้องลาไปก่อนนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย